จากเพจรับซ่อมไฟฉาย Modify ไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ ก็ตัวนี้เป็น Mateminco นะครับ CSF05 นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ถ่าน 14500 นะครับ ขนาด 14500 ตัวนี้ลูกค้าทำช็อตไหม้มานะครับ ก็ทีแรกลูกค้าบอกว่าปุ่มสวิตช์ไม่ติดนะครับ คือปุ่มมันไม่ใช่ไม่ติดครับ มันหลุดออก มันช็อตแล้วมันก็หลุดออกไปนะครับ แล้วก็ที่เป็นคอยแม่เหล็กเนี่ยครับ มันระเบิดนะครับ ก็ได้คุยกับทางเจ้าของและว่าต้องดัดแปลงนะครับ เพราะว่า driver ของเดิมของรุ่นเจ้า CSF05 เนี่ยนะครับ ไม่มีขายนะครับ เลยจำเป็นต้องดัดแปลงนะครับ เพื่อให้ตัวไฟฉายกลับมาใช้งานได้นะ ก็ของเดิมก็ 800 ลูเมนนะครับ แปลงแล้วก็เป็น 1,000 ลูเมนนะครับ แรงกว่าเดิมนะครับ กินแบตมากกว่าเดิมด้วยนะ เวลาใช้ก็คือต้องบิดตูดเอานะครับ ตรงสวิตช์ยางเนี่ยพยายามอย่ากดนะครับ เพราะว่าถ้าปุ่มยางขาดน้ำก็เข้านะครับ น้ำก็เข้าได้ทีนี้ไฟฉายก็จะเสียอีกเหมือนเดิมนะครับ ก็เวลาใช้งานก็เนี่ยครับ บิดฝาท้ายติดเปลี่ยนโหมด เวลาเปลี่ยนโหมดก็คือเนี่ยครับ ก็คือกดเร็วๆเนี่ยครับ หมุนเข้าหมุนออกนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมี 3 ระดับแสงนะ เดี๋ยวก่อนนะ ผมขอหมุนให้มันแบบพอกดติดได้อย่างนี้นะ เหมือนแนว tactical เลย <laughs> มันจะเปลี่ยนโหมดได้นะครับ เพราะว่ามันแค่สัมผัสตูดกระบอกนะ แค่สัมผัสมันก็จะเปลี่ยนได้นะครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าจะให้มันติดก็คือต้องไขนะ แต่อันนี้ผมจะแค่เปลี่ยนโหมดให้ดูเฉยๆนะครับ เปลี่ยนโหมดการใช้งานให้ดูนะว่าต้องกดยังไงนะครับ นี่นะครับ ตัวเล็กๆแต่แรง ตัวนี้ก็มี3โหมดมี5โหมด 3 ระดับแสง 5 โหมดนะครับ 3 ระดับแสงกับอีก2โหมดเป็นโหมดกระพริบนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันเปิดมาเป็นแสงแรกแรงเลยนะครับ แสง2จะเป็นเบาลง แสงที่3จะอ่อนลงนะครับ แล้วก็4เป็นสโตบ5เป็น SOS นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราเปิดเดี๋ยวเราพอรอสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวกดมาใหม่ก็มันก็จะแรงเลยนะครับ อ๋อมันจำ driver ตัวนี้จำแสงสุดท้ายผมลืมไป มันจะจำแสงสุดท้ายทุกครั้งที่เราเปิดไว้นะครับ นี่นะครับ อันนี้พอเราปิดใช่ไหมเดี๋ยวพอเราเปิดขึ้นใหม่มันก็ยังจำแสงสุดท้ายอยู่ที่เราเปิดทิ้งไว้ นะครับ ใช้งานนานๆใช้งานต่อเนื่องไม่ต้องเปิดสุดหรอกครับเนี่ย นะครับ ก็แรงพอสมควรนะครับเล็กๆแค่นี้ นะ นี่นะครับ ผมขอ มือหนึ่งก็ถ่ายกล้องอีกมือหนึ่งก็จับโทรศัพท์มือหนึ่งก็ถ่ายจับไฟฉายนะครับ ก็เลยจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ นี่นะครับ เล็กๆก็ 1,000 ลูเมนรู้เรื่องเหมือนกันนะครับสว่างใช้ได้เลย นะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับจากเพจรับซ่อมไฟฉาย Modify ไฟฉายแรงสูงบายช่างมิ้นนะครับ ก็ถ้าไม่ใช้งานนะครับถ้าจะไม่ใช้งานแล้วพกใส่กระเป๋าคลายเกลียวออกเยอะหน่อยนะหรือคลายเกลียวได้ทั้งสองฝั่งนะ ทั้งส่วนหัวนี่ด้วยนะครับจะได้ไฟมันจะได้ไม่ติดง่ายๆนะเวลาเราพกใส่กระเป๋ากางเกงนะครับ คลายเกลียวได้สองฝั่งเลย ฝั่งฝาท้ายแล้วก็ฝั่งด้านหัวนะครับ คลายไว้ทั้งคู่เลยเวลาจะใช้งานปุ๊บเราค่อยหมุนเข้าหากันนะครับจะช่วยใต้ safety ระบบไฟได้นะไฟได้จะได้ ไฟฉายจะได้ไม่ลั่นเปิดเองนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ